หาใคร
หา
หาบีลีฟ บีลีฟไหนบีลีฟไปกับพ่อกับแม่เขาแล้ว
เขายังไม่ได้ไป
เห็นตอนไหนเห็นตอนไหนยูฟ่าตาฝาดเปล่าลิต้าตาฝาดเปล่า
เนี่ย ตาฝาด
ไม่ใช่หลับอ่ะเพิ่งตื่นปะเนี่ย ปู่ว่าบีลีฟเอ้ยปู่ว่ายูฟ่าลิต้า ฝันนั่นแหละ ละเมอหรือเปล่าละเมอเล่นกันเมื่อคืนเปล่า หืม
ตอนเช้าตื่น
ตอนเช้าไหน
มากับบีลีฟอีก
ก็บีลีฟมันไม่อยู่
บีลีฟอยู่ไหนอะ
ฮะ
บีลีฟอยู่ที่ไหน
บีลีฟไปกับแม่ ลิต้ากับยูฟ่าฝันแหละ ละเมอ
ไปทำงานเหรอ
ไปทำงานดูดิในบ้านมีที่ไหนเห็นตอนไหนว่าบีลีฟอยู่ เห็นตอนไหนเห็นตอนไหน ไม่เห็นตอนไหนเวลาไหน
เห็นเวลาเนี่ยเห็นจักรยานอันเนี้ย
เอาเหรอ โอ้ยตาฝาดแล้วแหละตาฝาดแล้วแหละ เอ้าทำไมตาฝาดแล้วบีลีฟมันไปไหนก็เรียกมันไม่เห็นได้ยินเลย ปู่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนบีลีฟอยู่ไหน
ทำไมรถ
รถไหน
รถ
รถมอไซค์เอากับเขาเอาไปทำงาน เอาเรียกดังๆเลยเรียกดังๆเลยบอกเรียกบีลีฟดังๆเลย ยูฟ่าเรียกบีลีฟดังๆเลยลิต้าด้วย เรียกดิ
บีลีฟ
เออ
บีลีฟ
จะออกมาเปล่า <laughs> บีลีฟ
ออกมาจากไหนเนี่ย
บีลีฟ รีบเปิดตัวทำไมเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> แล้ววันนี้จะไปไหนกันวันนี้จะไปไหนกัน
ไปเซเว่นไปเซเว่นซื้อของ
ไปถ่ายคลิปใช่ไหม
ได้ แม่ไปทำงาน
อ๋อแม่ทำงาน ลิต้าวันนี้จะไปไหนกัน
จะไปเซเว่น
จะไปเซเว่น
แล้วก็ไปโลตัสแล้วก็ไปซีเจ
โอ้โหไปทำไม อย่าตีหัวน้องกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ตีหัวน้องน้องปอกอย่าทำอย่าทำเอ้ย แล้วไปไหนมั่งไปเซเว่นแล้วอะไรอีก
เราไปโลตัส
ไปโลตัสไปเจเจ
เจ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 ไปโลตัส
ไปโลตัสไปเจเจ
เจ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 
ไปเซ
เว่นอีเลเว่น
เซเว่นอีเลเว่น ไปนี่ด้วยป่ะไป
ตั้งของ
เซ็นทรัลด้วยป่ะ
รีบอ่านเลย
ยูฟ่าก็กินอย่างเดียวเดี๋ยวยูฟ่าบีลีฟเล่นอะไรกันเนี่ย
เล่น
เล่นซ่อนแอบใช่ไหม ไม่ให้ปู่บอกใช่ไหมโอเคไปเลยไปแอบเลย ไปเข้าไปแอบเลยเร็วๆครับ รับยัง มาเลย มาแล้วครับ
ไอ้นี่ป่ะ
มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วเนี่ย มาแล้ว
ไม่เอา
ลิต้าจะเป็นคนตามหาใช่ไหม โอเค
นี่ป่ะ
บีลีฟกับยูฟ่าเป็นคนแอบใช่ไหมไม่รู้ปู่ไม่รู้
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ ไปหาดูดิหาดูดิ
อยู่ ในห้อง
ไม่รู้ เจอยัง แล้วทำไมต้องเข้ามาแอบกันในบ้านเนี่ย อยู่ดิ
ในห้อง
ไม่รู้ ไหน ตรงนี้ก็ไม่เจอโอ้ยเจอแล้วเจอเชาเจอแล้วเจอเชา
ไม่ใช่
เอาเหรอเชาไม่ได้เล่นใช่ไหมโอ้โหเชากลัว นะ ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปห้องนู้นดิห้องนู้นดิ ตอนนี้ครับ ลีต้ากำลังจะตามหา บีลีฟกับยูฟ่าครับเจอไหม วุบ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  โอ้โหไม่เห็นเลยอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวมาเปิดในตู้เย็นดิมีเปล่า
ไม่
ลองดูลองดูเผื่อเจอ โอ้โหไม่เจอเลยตู้เย็นว่างเปล่า
ไม่
ไหนวะไปไหนวะ ไม่มีเฮ้ยเสียงอะไรวะ ไหนอยู่ไหนโอ้โหนอนกันอยู่นี่เองโอ้โห ยังไงโป้งยัง ลิตาโป้งยัง
โป้
โป้งยังตายยังเนี่ย
เพื่อนป้องใครก่อนครับเพื่อนเห็นป้องใครก่อนครับ
เอา ถามดิถาม
ป้องบียิปก่อนแล้วก็ป้องพี่ฝ่า ไม่ให้ได้คนเดียว
ใช่ป่ะโป้งโป้งโป้งใครลิต้าโป้งใครก่อน
ให้ป้องคนเดียว
ลิต้าโป้งใคร
ป้องพี่ลี
โป้งบิลีฟ
บิลีเป็นนะบิลีเป็น
อ๋อต่อไป
พี่ก่อนนะพี่ก่อน
บิลีฟเป็นคนไปนับใช่ไหม
นะพี่เดือกับพี่ตา
ยูฟ่าเป็นคนยูฟ่ากับลิต้าเป็นคนแอบนะทุกคน
ทุกคน
อ๋อบิลีฟไปนู่นแล้วบิลีฟไปเป็นคนนับแล้ว
7 8 9 10 14
มาแล้วมาแล้วบิลลี่เป็นคนตามหาแล้วครับทุกคน เป็นกำ หรือที่นอนเลยล่ะ ไม่มี ไม่มี ดูดิใต้เตียงนี่มีดูดิมีปะ ไม่มี หรือว่าอยู่ในเครื่องซักผ้า หรือว่าอยู่ในเครื่องซักผ้าดูดิ ไหนนะเปิดดูดิเปิดดูดิ เดี๋ยว เฮ้ยไม่มีมีแต่เสื้อผ้า ดูดิอยู่ในนี้เปล่า หรืออยู่ที่เดิม ไม่มี อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ ไม่มีห้องเก็บของก็ไม่มี ทำไงอ่ะ ทำไงจะหาเจอ อยู่ในตู้เย็นป่ะดูดิ ไม่มี จบเลย ทำไงอ่ะ ในห้องก็ไม่มี ไปดูข้างนอกดิไปดูข้างนอกดิ ไปดูข้างนอก
ไม่ได้
ไปนู่นอ่ะมันมองไม่ได้ ยายอยู่ยายอยู่ ลองไปตรงนู้นดิไปตรงนู้นอ่ะ โป้งเอ้ย
ป้องบี
โป้งบีลีฟโป้งยูฟ่า
บิดกล้องบีลีฟก่อนบีลีฟไปนับที่ตะเล้ง
ไม่นี่มานี่ นู่นแอบตรงนู้น โอ้ย หนูไม่ต้องไปตรงนู้นลูก ไปทำไมตรงนู้น
เฮ้ยบีลีฟอ่ะไปน้ำใหม่เลย
เดี๋ยวเอาใหม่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  ยังไม่ได้หลบเลยยังไม่ได้แอบเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว มา นี่เร็วยูฟ่า กับลิต้ามานี่ก่อน มาปิดกล้องก่อนเพราะคลิปยาวแล้ว อ้าว
สำหรับ
วันนี้ พูดดิวันนี้
สำหรับวันนี้ก็กดแชร์กดไลค์
ไม่ วันนี้เราบอกเพื่อนๆนี้ว่าเราทำอะไรกันอยู่วันนี้
เล่นซ่อนแอบครับวันนี้เล่นซ่อนแอบใช่แล้วก็
มีใครมั่งมีใครมั่ง
บีลีฟแล้วก็ลิต้าแล้วก็ผม
แล้วเราวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
เหรอ
คือตอนนั้นครับวิลีฟนับอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับใช่ผมยังไม่ได้ทันแอบมันมาตรงนี้เลยครับ
โอเคงั้นฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยฝากเพื่อนๆ
อย่าเพิ่งสิตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย